สวัสดีเพื่อนๆทุกรูปนะครับสำหรับ ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆทุกรูปที่อยู่ด้วยกันมาหกปีบ้างสามปีบ้าง แล้วก็รู้สึกว่ารักเพื่อนๆทุกรูปแล้วกันนะครับรักเพื่อนๆทุกรูปเลย มีอะไรที่ไม่ถูกใจกันก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปแค่นี้ครับ
นะครับ เมื่อเกี่ยวข้องกันด้วยกิจกรรมการงาน ก็ย่อมมีความผูกพันกัน พวกผมก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อได้มาอยู่ร่วมกัน ใช้ระยะเวลาสั้นๆ ร่วมกัน ทำงานร่วมกันก็ย่อมมีความผูกพัน เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกันก็ย่อมมีความห่วงใยและก็ห่วงหากันเป็นธรรมดา
พวกเราสานสัมพันธ์ก็อยู่ร่วมกันมาตั้งหกปีแล้วนะครับผม ผ่านสุขผ่านทุกข์ร่วมกันมา ก็ขอให้พวกเราทุกคนอย่าลืมความสุขที่เรามีให้กันนะครับและอย่าลืมความสัมพันธ์ที่เรามีให้กัน และที่สำคัญ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็โปรด ระลึกถึงวัดไผ่ดำแห่งนี้ว่าได้ให้สิ่งดีๆอะไรกับคุณไว้บ้าง ครับผม